มาค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งถึงกับลั่นคำนี้ออกมานะคะเมื่อเห็นทางด้านแม่หน่อยอุ้มน้อง YouTube นะคะสำหรับทางด้านน้อง YouTube นะคะหลายคนก็คือสิพากันรู้จักน้องดีนะคะหลายคนอาจจะพากันเอิ้นมาน้อง YouTube นะคะอ่ามีโชคมีโชคน้องพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าสำหรับก่อนหน้านี้ตามที่เฮาได้พากันติดตามน้องมาวันเถาะตั้งแต่มื้อแรกที่น้องได้คลอดออกมาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าได้ให้โชคนะคะสำหรับทางด้านอ่าสอนนุชกับบอสโจเต็มๆเลยวันเถาะนะคะนี่ล่ะ ในมื้อนั้นว่ากันว่าได้มีทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานได้มีการโทรมาจ้างสาวน้อยหนึ่งและก็สาวน้อยสองเทิงเบิดสี่คิวงานด้วยกันในวันที่น้อง YouTube คลอดนี่ล่ะหลายคนก็เลยพากันมักสิเอิ้นว่าน้อง YouTube ให้โชคเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก้อนซีวอจากับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ต้องขอสวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สู้คนสกอนนะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากใหญ่นะคะของหนังค่ายออวันเถาะนะคะที่บอสโจตั้งใจเฮ็ดตั้งใจสร้างขึ้นนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากใหญ่นะคะในมื้อวานได้มีการเอาอ่า หลายร้อยชีวิตค่ะพี่น้องนะคะมาร่วมถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะแล้วก็สำหรับมื้อวานนี้ทางด้านซอนก็ได้มีการนี่ล่ะเอาทางด้านน้อง YouTube นะคะนี่ล่ะเอามาอ่าอยู่หนังไข่ออนำอยู่กองถ่ายหนังไข่ออนำวันเถาะนะคะนี่ล่ะได้เอาน้อง YouTube มาเป็นจังไดบัดทีนี้ค่ะพี่น้องหลายท่านหลายคนพอได้เห็นก็พากันเข้ามาเล่นเข้ามาหาโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าตื่นเต้นบักคักนะคะเมื่อได้เจอน้อง YouTube แบบไม่อยากห่างจากน้องเลยนะดูจากดูจากอาการแล้วนี่นะคะคือแบบบ่อยากห่างจากน้องเลยตามที่เราได้พากันติดตามน้องมาค่ะพี่น้องเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าอุ๋งอิ๋งน้องแบบมักเด็กน้อยเด้มักเด็กน้อยมักแบบ มักแบบอ่า สัตว์เลี้ยงจังซี่ค่ะพี่น้องนะคะนี่อย่างหมาอย่างหยังจังซี่น้องก็มักเล่นมักนี่อยู่แล้วน้องก็แบบเป็นคนแบบ อ่าจิตใจเมตตาวันเถาะนะคะแล้วนี่ล่ะพอได้เห็นทางด้านน้อง YouTube ค่ะพี่น้องก็เป็นน้องชายเจ้าของนี่ล่ะ นะคะเป็นจังไดบัดทีนี้คือแบบไม่อยากห่างจากน้องเลยได้มีการไปหยอกไปจับไปค้ำน้องนะก็ถือว่าน่ารักมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อได้เจอน้องเจ้าของจังซี่แหมนะคะสำหรับแม่หน่อยค่ะพี่น้องเอิ้นว่าอุ้มบ่ว่างเลย นะคะอุ้มจนหลับวันเถาะน้อง YouTube นี่จนได้หลับนะคะก็ถือว่าเป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่นะคะได้เห็นทางด้านแม่หน่อยเพิ่นอุ้มแล้วก็ เหมือนกับแบบจังใดล่ะนะคะบ่ไห้เลยเด้อค่ะพี่น้องแบบบ่ไห้เลยนะคะจนอุ้มจนหลับเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่ง นะคะแบบ เป็นตาหลับอย่างแห้งเพราะว่าคนนี่ก็หลายจังซี่แหมค่ะพี่น้องอยู่ในกองถ่ายนี่คนก็หลายคนก็ย่างไปย่างมาก็เว้ากัน นะคะเป็นตานอนยากแต่ว่า แม่หน่อยจนได้เอานอนจนหลับพุ่นละผู้เจ้าคิดเบิงก็เป็นตะเลียงง่ายคักนั่นล่ะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับน้อง YouTube เมื่อวานนี้ก็เหมือนกับมาดูงานนะพี่น้องเนาะมาดูงาน มาเบิ่งงานวันเถาะนะคะว่าหนังไข่ออเป็นจังไหนแน่นอนะคะนี่ละก็สิได้บันทึกไว้ค่ะพี่น้องว่าสำหรับน้อง YouTube นะคะน้องก็ได้ อ่านี่ละมามาเบิงนะคะมาเบิงตอนที่ถ่ายหนังไข่อออยู่เด้อก็เหมือนกับแบบคันใหญ่ก็นี่นี่อาจจะได้มีส่วนร่วมในหนังเรื่องไข่ออก็เป็นไปได้สำหรับพลังน้อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะเอาละกะ ไปเบิงไปแง่งนะคะแล้วนี่นะคะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งน้องได้ลั่นคำคำนี้ออกมานะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงคลิปนะคะขอบคุณคลิปจากทางด้านซอนนุดนำนะคะเอาไปเบิงคลิปกัน
ยูทูบเก่งมากอยู่กับแม่หน่อยแล้ว
แนมเบิ่งเอื้อยบ่
จากแม่หน่อยเลี้ยงแล้ว
ไม่สิว่าตัวอะไรนี่ได้อบัดนี้คันเว้าได้ ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร ไม่หรอกเขาอบอุ่นไง นี่
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้มีการเว้าหยอกเว้าหัวนะคะเว้าหยอกน้องนี่ล่ะนะคะว่าแนมเอื้อยตี้นะคะแนมเอื้อยตี้น้องก็คือสิว่าตัวอะไรนี่น้องก็ว่าอุ๋งอิ๋งเว้าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะเป็นจังใดคือแบบน้อง YouTube มองอุ๋งอิ๋งนี่แบบ ตาบ่กระพริบเลยนะคะพี่น้อง มองแบบมองเลยนะคะแม่หน่อยกะ อุ่มยึงสีค่ะพี่น้องแต่ว่าน้อง YouTube นี่หันไปแนมอุ๋งอิ๋งหันแบบคักอีหลีหันแบบหันแบบแล้วก็จ้องจ้องคักอีหลีค่ะพี่น้อง เหมือนกับสิเบิ่งสุดอุ๋งอิ๋งนำจังซี่แหมก็คือสิแบบว่าเออสุดนี้สุดหมอลำอิหยังจังซี่ล่ะน้องก็แนมของน้องไป นะคะแนมแบบแนมคักอีหลีสำหรับน้อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับในคลิปนี้หลายคนเห็นอีหยังบ่ค่ะพี่น้องต้องเบิ่งดีๆนะคะอีหยังว่าติ สร้อยคอค่ะพี่น้องสร้อยคอแม่หน่อยโอ้ยกะเป็นตาสะออนเพิ่นอีหลีเต็มข้อเต็มแขนเพิ่นอยู่วันเถาะสำหรับท่านแม่หน่อย เนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ล่ะนะคะกะอ่าถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆก็เป็นตาเงิดอยู่เด้ค่ะพี่น้องแบบคนหลายๆแหมสำหรับมื้อวานนี้แต่ว่าสำหรับแม่หน่อยนี่แบบเฮ็ดให้นอนหลับจนได้วันเถาะนะคะแล้วแม่หน่อยนี่ก็แบบ เอ่อเอามือน้อง YouTube นะคะมาจับไว้จังซี่ค่ะพี่น้องก็ถือว่าน่ารักมากๆหลายคนพากันว่าบ่แม่นแม่หน่อยอยากสิมีลูกชายเพิ่มติอยากสิมีลูกเพิ่มติแบบเพิ่นเอ็นดูแม่หน่อยนี่เอ็นดูน้อง YouTube แฮงเลยค่ะพี่น้อง อุ้มจนแบบบ่ว่างเลยเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งอุ้มจนหลับเอามันต้องคักเติบอยู่เดะ นะคะการที่สิอุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งนี่แล้วก็อุ้มจนหลับจังซี่แหมคะพี่น้องแบบไม่ไม่วางมือเลย นะคะก็เป็นตาสะออนอีหลีแม่น้อยก็คือสิแบบ ฮักนั่นล่ะก็คือน้องอุ๋งอิ๋งพอได้เห็นน้องนะคะก็บ่อยากสิ อ่าบางมื้อบ่อยากสิแบบไปไสจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องอยากสิเล่นกับน้องนะคะเอาก็ถือว่าเป็นความน่ารัก มาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับบัดทีนี้นะคะว่าหลายท่านหลายคนนี่มีความคิดเห็นว่าจั่งใดสำหรับผู้นี้ก็บอกว่าตาฮักแท้พี่สาวกับน้องชายนะคะนี่ผู้นี้ก็บอกว่าเบิ่งเอื้อยเพิ่นกับน้องเพิ่นตาฮักคักเด้อนะคะนี่ผู้นี้ก็บอกว่าอีหลาเอ็นดูน้องนะคะแม่นอีหลีหลายคนเห็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งนี่เอ็นดูน้อง YouTube แค่ไหนนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากใหญ่นะคะของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อซึ่งน้อง YouTube ก็ได้เดินทางไปเบิ่งงานนำวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะกันนี่แหละสำหรับคลิปจากช่องต่างๆก็สิเป็นการบันทึกไว้นะคะว่าน้อง YouTube นะคะก็เคยได้มาเบิ่งงานหนังคายอ้ออยู่เด้อจังซี่แหมค่ะพี่น้องแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็สิถูกฉายออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมในปีนี้ค่ะพี่น้องรอรับชมทั่วโรงภาพยนตร์รอเบิ่งได้เลยนะคะว่าสิเป็นจั่งใดแอดมินมองว่าม่วนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นแค่ม่วนค่ะพี่น้องเป็นตาย้านพร้อมนะคะแค่ชื่อนี่ก็ขนลุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าฉากตามสถานที่ต่างๆที่เราได้เห็นค่ะพี่น้องแต่ละหม้องแต่ละฉากนี่เอิ้นว่ามีแต่หม้องที่แบบน่าขนลุกมากๆแล้วสำหรับในมื้อวานนี้หลายร้อยชีวิตค่ะพี่น้องได้มีการนี่ล่ะเห็นอุ๋งอิ๋งน้องร้องเพลงเพชรชาวดินเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่น้องตั้งใจนะคะตั้งใจมากๆก็สิถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด คือกันค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละก็มารอเตรียมดันนะคะเตรียมดันเตรียมเชียร์ได้เลยหลายคนก็พากันว่าอยากสิให้หนังเรื่องนี้นี่ฟ้าวถือฉายออกมาเร็วๆพันนะพี่น้องเอาก็มารอเบิ่งรอติดตามกันนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ